สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์ เลขเน้นโดยบอกนะครับ ที่เล็บที่แล้วมานะเพื่อนก็บอกสามเจ็ดหกก็ออก สามเจ็ดนะครับงวดนี้ก็บอกอีกแล้วงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนจะบอกกันได้นะก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็นอกกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลน้ำมวลกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้จะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขเด็กน้อยบอกนะคะ ของพ่อเพชรบูรณ์นะคะวันที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกแบบนี้เด้อค่ะ เด็กน้อยเพิ่นฮ้องให้อยากกินขนมนะคะ แม่เพิ่นบ่มีเงินนะคะพ่อเพชรบูรณ์เพิ่นไปเจอเพิ่นก็เลยบอกว่าบอกตาบอกเลขตาตาที่ซื้อขนมให้นะคะ เพิ่นบอกสามเจ็ดหก สี่เจ็ดหกนะคะนนทิยาก็ตัดให้สามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหกนะคะตัวกันคือสามหกกับสี่หกเลขออกสามเจ็ดล่างตรงๆนะคะ นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้เด็กน้อยบอกอีกแล้วนะคะ บอกเลขนะคะ เด็กน้อยบอกเลขอีกแล้วนะคะ บอกพ่อเพชรบูรณ์ สามตัวห้างเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์เลขเด็กบอกนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
เอ่อขอโทษหลายๆเด้อค่ะพ่อโทรมาหนูบ่ได้รับ ไปข้างนอกเพิ่งมาค่ะ เอฟ ซี เพิ่น
อืมนี่ก็ไปธุระเขาก็มา
เอฟ ซี เพิ่นฝากอัน ค่าขนมไปให้เด็กน้อยไหมค่ะ อันหาห้าร้อยบาทที่นนทิ
โอ้ เบิ่งแล้วอืม
นนทิยาโอนไปคุณพ่อพ่ออุเทนลมพันธ์อยู่จังหวัดยโสธรฝากฝากให้เด็กน้อยห้าร้อยบาทพ่อเป็นสะพานบุญร่วมกันเด้อค่ะ
ครับผม
เพิ่น เพิ่นโชคดีก็เด็กน้อยที่ว่าเพิ่น โอ้เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงมอเตอร์ไซค์
เออเสียงว่าไง
เอาเพิ่นซ่อมมอเตอร์ไซค์บ่พ่อ
เออเด็กน้อยมันส่อมรถอยู่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวย่างหนีก่อนแป๊บนึง
ค่ะค่ะ
โอ้ยนะบ้านนี้
จานเลขออกแล้วเด็กน้อยเพิ่นบอกเลขอีกแล้วบอกพ่อ
เออบอกมาแล้วได้ส่งไปให้เบิ่งแล้ว
เอ้า หนูหนูเข้าใจว่าเป็นเลขฝันนี่นะหนูว่าเข้าใจว่าเป็นเลขเด็กน้อยบอกเนี่ยพ่อ
เลขเด็กน้อย
บอกต้องงวดเลยบอกค่ะ
เออมันไอ้มาที่ว่าพอเจ็บไปนั่นน่ะผู้นั้นเพิ่นก็ให้แน่ผู้นี้ก็ให้แน่ก็ได้เงินเก้าร้อยแปดสิบบาท
อืม อื
หาเอาให้เบิดแล้ว
ม ค่ะ
เอาให้เบิดแล้วได้ไปกินขนมแต่ว่าพอมันหนีไปเอาเมียใหม่
อืม โอ้เป็นเด็ก
อยู่สองคนกับเมีย
เป็นเด็กน้อยกำพร้าโอ้แต่ละตัวเนาะ
อยู่สองคนกับเมียสันเนี่ยมันก็สองขวบเก้าเดือนนึงเนาะ
อืม ค่ะแต่ว่าซื้อซื้อต้องต้องซื้อตัดหน้าตัดหลังเนาะพ่อเนาะจั่งสิถูก
เออ
อืม
มันนี่ก็โอ้มันก็ขอบคุณเราภาษาเด็กน้อยก็ไหวมับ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 มันดีใจหลายมันเห็นเงิน
อื ม
เลยไปกินขนมกับเมียกับบ่มีตังค์จักบาทเขาก็สิเบิดกิน
อืม โอ้ย
ก็เลยได้ซอยบ่อยู่ไกลพอดอกอยู่ประมาณห่างกันห้าห้าหกหลังคาเฮียนนี่ล่ะ
อืมอันเลขมันอยู่กับคนอันคนที่บ่ค่อยมีฐานะเลขมักจะแม่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นว่าจังได๋บ่มันจังซี่ล่ะ
สังเกต เทวดาเลี้ยงซอย
อืมบัดนี้พ่อก็ให้เงินไปเก้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ก็พอได้ไปซื้อนั่นซื้อนี่กับลูกกับเต้ากิน
ค่ะ
นี่ก็บัดนี้ก็พ่อสิกลับมาอีหลาก็พ่อเลยถามว่าอีหลาท่านฝันอีกไหมพ่อว่าจั่งซี้
ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
อืม อืม
เอาได้แล้วจังไดอีกเนาะบัดนี้เอาตัวไหนล่ะล่ะบอกไม่ขาดพวกถือว่าได้ตาเสียหลายกว่าเก่าก็เลยว่ามันก็เลยบอก
อืม
ได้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 อีกได้อีกมึงวางสินะ
อื ม
ได้อีกก็สั่น
เพิ่นบอก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเออบอกหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
แม่น
บอกหางเดียวนี่บอกพ่อ
เออหางเดียวหมดเนี่ย
หนึ่งเจ็ดแปดงวดว่าหันบอกสามเจ็ดหกกับสี่เจ็ดหกเนาะ
แม่น
คันตัดนี่ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดพ่อเพิ่นย้ำอยู่ตัวใดพ่อเพิ่นเว้าบ่
พ่อบอกว่าหางเดียวเท่านี้ละ
อืม
ว่าหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดนี่แหละนี่แหละมันว่าสิ
อื มอืม
ที่ได้อีกที่ได้อีกมันว่าสิ
อืม
เลยถามเมียมันแต่ก่อนเนี่ยมันเคยบอกคนบอกเคยบอกว่าแนวนี้บอกว่าสั่น
อืม
แม่พ่อนี้บ่ทุกข์ยากบ่จนมานี่บ่มีแนวสิกินนี่นี่มันพบเจ้าที่เพิ่นรู้ตนศาสตร์บ่ว่าซั่นเพิ่นสิมาเข้าสิงร่างหนูว่าซั่น
แม่หนูว่าภูมิ ภูมิเจ้าที่พาเว้าหนูว่า
ย่านแม่น
อยู่อยู่จังหวัดใดก็พ่อ
ก็เนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยอยู่อำเภอศรีเทพเนี่ย
อ๋อจังหวัดเพชรบูรณ์
อืมอยู่ข้างอุทยานอยู่ข้างอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี่แหละ อ่าห่างกันสามโล
อืม อืมเขาอีกแค่ไข่เนาะพ่อเนาะเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีก็ได้ไปช่วยกันร่วมทำบุญนำกัน
อืม อืม
สรุปว่าเอ่อเด็กน้อยบอกเลขของพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเพิ่นบอกงวดที่ผ่านมาบอกสามเจ็ดหกสี่เจ็ดหกเลขออกสามเจ็ดงวดนี้บอกครั้งเดียวคือหนึ่งเจ็ดแปดนนทิยาตัดหายหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดคือตรงกันบ่คะพ่อ
ตรงกันอยู่ลูกหลานตรงกันอยู่
อืมหนูก็บ่ได้ซื้อหนูบ่มัก <laughs> หนูบ่ได้ซื้อจักบาทหนูว่าเพิ่นคือบอกสองคู่ว่าหนูบ่หนูซื้อแต่เจ็ดเก้าเจ็ดหกหนูบ่ซื้อสามเจ็ดก็บ่ได้ซื้อกับซื้อสี่เจ็ดสี่เจ็ดซื้ออยู่สามเจ็ดบ่ซื้อเลย
เออ อืม
อืม
พวกเลขดังๆพ่อคิดว่าสิบ่มามันดังเกินเหตุ
แม่นอันเด็กน้อยผู้นี้บอก ถามแม่เพิ่นบ่บอกแต่ละครั้งบอกครั้งเดียวจบเลยบ่พ่อ
ครั้งเดียวจบเลยเท่านี้ล่ะ
อืมบ่เว้าหลายแม่นบ่ค่ะ
บ่คนหลายๆก็บ่เว้านำงวดที่แล้วก็ได้ก็บ่เว้านำพ่อผู้เดียว
อืมเลือกคนเว้าเนาะ
เรียกคนบอก
ชาวบ้านเพิ่นก็สิบ่ถูกอยู่บ่พ่อ
อุ้ยถูกกันหลายที่ว่าตอนมันเล่นให้ดินซักดินซักง้ออยู่นั่นตอนตอนพ่อเขาไปหานั่น
ค่ะ
คนเบิ่งตั้งสิบกว่าคนเนี่ยเขาถูกกันหมดนั่นนั่นละพวกนั้นละได้ช่วยไว้เอาเงินมาให้
อืม อืม
เอาให้เอาไปให้งอกงอกก็บ่เอา
อืม
เลยไม่ครับแต่พ่อให้พ่อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้กันมาก็เลยเห็นมันมันก็เลยแวะเขามาเอา
โอ้เลือกคนเอาอีกเนาะบ่แม่นว่าผู้ใดสิเอาเงินไปซื้อให้ซุ่มสี่ซุ่มห้าเพิ่นบ่เอาเนาะ
เรียก บ่บ่
อืมแปลกเนาะแสดงว่าเพิ่นมีเส้นเพิ่นอั่นไว้ใจพ่อผู้เดียวมั้งเนี่ย
บ่บ่รู้คือกัน
เด็กน้อยผู้หญิงแม่นบ่ค่ะ
เด็กน้อยผู้หญิงสองขวบเก้าเดือน
อืม พ่อละบ่บ่ส่งไอ้ทาง ไลน์มาให้หนูเบิ่งแหน่เนาะถ่ายรูปทาง ไลน์มาเบิ่งอืมเด็กน้อยสองขวบ
คนน้อย
เก้าเดือนใกล้สิพอสามขวบแล้ว
อ๋อเออเออได้
อยู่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 กับแม่สองคนแม่นบ่ค่ะ
แม่
เอ่อมีปู่ย่าตายายบ่
ผู้ยาตายายแต่ว่าคนอยู่บ้านอื่นเขตอื่นเขามาหารับจ้างกินเนี่ยนะ
อืมอืมอืมบ่แม่นคนเขตนี้
บ่บ่
สรุปว่าแนวทางของเด็กน้อยบอกเลขของพ่อเพชรบูรณ์เด็กน้อยบอกงวดที่ผ่านมานี่สามเจ็ดหกงวดนี้หนึ่งเจ็ดแปดตัดให้แล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
อย่างนี้เลยนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะพ่อเพชรบูรณ์ เลขเด็กน้อยบอกเพิ่นจะอยู่บ้านอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะนะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะ บอกต้องงวดอ่ะงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกแบบนี้นะคะนะคะเพิ่นฮ้องไห้อยากกินขนมแม่เพิ่นบ่มีเงินนะคะ เพิ่นก็เลยบอกเลขนะคะพ่อเพชรบูรณ์ว่าบอกเลขเดี๋ยวสิซื้อให้นะคะ เพิ่นบอกสามเจ็ดหกสี่เจ็ดหกนะคะนนทิยาก็ตัดให้สามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหกนะคะตัวกันสามหกกับสี่หกนะคะเลขออกสามเจ็ดนะคะนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ บอกหางเดียวเลยหนึ่งเจ็ดแปดนะคะนนทิยาก็ตัดให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะใช่บ่ใช่กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะทางส่งเฮานี่เป็นสื่อนำเสนอนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยากับบ่รู้นะคะ ว่าเลขสิออกอาจารย์ได้จะเขาพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของเลขเด็กน้อยบอกจะได้ร่วมทำบุญซอยค่าน้ำค่าไฟนะคะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพ่อเพชรบูรณ์เลขน้อยบอกนะครับสำหรับผมท้ายคลิปนี้ก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเพชรบูรณ์เลขเด็กน้อยบอก ที่แล้วมาบอกสามเจ็ดหก ออกสามเจ็ดนะครับงวดนี้ก็บอกอีกแล้วงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะครับ เด็กน้อยก็บอกอีก สามตัวหางเดียวครับหนึ่งเจ็ดแปดนะครับหางเดียวนะครับตัดเป็นสองตัวก็เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดแปดนะครับน้ำหนักเท่ากันนะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็วางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับถ้าเราไปท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ